วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนวันพุธที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองตรงนะครับ และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท แปดแปดแปด ฮอต แปดสามตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอท แปดแปดแปด ฮอต เลยครับ การบุกไปชนะฟูลแลม สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงขึ้นไปครองจ่าฝูง มีแต้มเหนืออาร์เซนอลหนึ่งแต้มแถมยังแข่งน้อยกว่าอีกหนึ่งนัด ดังนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสทำแต้มทิ้งหนีออกไปเป็นสี่แต้มได้ หากพวกเขาคว้าชัยเหนือเวสต์แฮมได้ในเกมนี้ ความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้นะครับจะไม่มีนาธานอาเก้กับเควินเดอะบอยที่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนผู้เล่นที่เหลือนะครับพร้อมหน้าพร้อมตากันลงสนามทำให้กุนซือเป๊ปกัวร์ดิโอลามีตัวเลือกสามารถ rotation ผู้เล่นจากเกมที่แล้วได้อย่างหายห่วงเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนฟอร์มล่าสุดเวสต์แฮมบุกไปพ่ายคริสตัลพาเลซสามประตูต่อสี่ซึ่งเป็นความปราชัยสองนัดติดต่อกันทำให้ทีมขุนค้อนยังรั้งอันดับที่ สิบห้า มี สามสิบสี่ แต้มจาก สามสิบสาม นัด ซึ่งถือว่าต้องดิ้นรนหนีตกชั้นต่อไป เนื่องจากมีแต้มเหนือโซนอันตรายแค่ สี่ แต้มเท่านั้น เกมนี้กุนซือเดวิดมอยนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานจาลูก้าสมาก้าและเคิร์ตซูมาที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนผู้เล่นรายอื่นพร้อมลงสนามนำโดยคู่เซนเตอร์แองเจโลออกบันนากับนายเยฟอาเกิร์ตพร้อมด้วยฟูลแบ็กซ้ายขวาแอรอนเคสเวลและวลาดิเมียร์ชูฟาวนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ลุยแหลกแน่นอนเพราะนี่คือโอกาสทองที่พวกเขาจะทำแต้มฉีกหนีอาร์เซนอลออกไปเป็น สี่ คะแนน ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จเชื่อว่าแฟนบอลเรือใบสีฟ้าน่าจะเตรียมงานฉลองแชมป์กันได้เลย แต่เกมนี้คงประมาทเวสต์แฮมไม่ได้เพราะทีมขุนค้อนก็ต้องการแต้มไม่แพ้กันเพื่อความหวังในการอยู่รอด อย่างไรก็ตามถึงแม้เวสต์แฮมจะพยายามสู้ยิบตาแค่ไหน ก็คงจะยากนะครับที่จะต้านไหวเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าทุกอย่างทั้งความแข็งแกร่งฟอร์มการเล่นแถมได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นของตัวเองต่างหากสุดท้ายเชื่อว่าเป๊ปน่าจะพาลูกทีมเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับและขยับใกล้บัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าไปอีกก้าวและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วย score สามประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผมและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกับสองทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ